นะครับพี่น้องครับ เนี่ย ทองที่หาได้ครับ 3 วันครับ เนี่ย ว่าจะเอาไปขายดูครับ ว่ามันจะเป็นได้สักกรัมนะครับ นะ ให้พี่น้องได้ดูครับ เนี่ยครับ เนี่ย ทำเอาขยะอะไรออกแล้วครับ เนี่ย ให้พี่น้องได้ดูครับ เนี่ย คือทองธรรมชาติครับ เนี่ยครับ ธรรมชาติแท้ๆ ครับ ในลำคลองครับ เนี่ยดูเลยครับ เนี่ยฮะ ให้พี่น้องได้ดูครับเนี่ย ทองธรรมชาติครับ ที่ผมหาได้ครับ เนี่ยแบบ เนี่ยครับ มาดูได้เลยครับ เนี่ย ธรรมชาติแท้ๆ ครับ จากลำคลองครับ ที่หามาครับ ขอบคุณครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ ขอบคุณครับผม